ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่อิ่มนี้เพื่อน้อง Channel by บ้านหัววังสคูล โครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง เป็นโครงการดีๆ จากธนาคารออมสิน ที่ต้องการส่งเสริมให้นักเรียนมีอาหารกลางวันอย่างเพียงพอ โดยสนับสนุนให้นักเรียนทำการเกษตรพอเพียง ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาใช้ในการบริโภคเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากพวกเราจะได้รับประทานอาหารกลางวันที่ปราศจากสารพิษต่างๆแล้ว ยังเป็นการฝึกทักษะการทำเกษตร และสามารถนำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ วันนี้จึงอยากจะพาทุกๆคนไปดูสิ่งที่พวกเราทำกัน แต่ก่อนที่จะพาไปดูสิ่งที่พวกเราทำกัน อยากให้เพื่อนๆ ได้เห็นภาพก่อนหน้านี้ ตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันที่พวกเรามีการร่วมแรง ร่วมใจ พัฒนากันจนถึงวันนี้ค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 จึงทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ โรงเรียนบ้านหัววังจึงดำเนินการนำผลผลิตที่ได้มอบให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากโรคดังกล่าว ดังภาพต่อไปนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ผลงานและความภาคภูมิใจของพวกเรา ขอขอบคุณธนาคารออมสินที่สนับสนุนโครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง ที่ทำให้พวกเราได้มีกิจกรรมดีๆ และยังเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอีกด้วยค่ะ